สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไฟมุมเดิม SOLUNA นะคะ SOLUNA รุ่นหยดน้ำนะคะ งาน TYC นะคะ เป็นงานไต้หวัน TYC คู่ละ 699 บาทนะคะ 699 บาท ฟรีส่ง เอกชนไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจซื้อข้างเดียวก็ข้างละ 400 นะคะ คู่หนึ่งได้ซ้ายขวานะคะ 699 อันนี้เป็นด้านหน้าโคมนะคะ ก็จะใสๆแบบนี้นะคะ ใสมากสวยมากเลย ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลยนะคะ เอาไปใส่แทนของเดิมได้เลย เราไม่ได้แถมขั้วไฟนะคะ เราไม่ได้แถมหลอดแล้วก็ขั้วไฟนะคะ สนใจโทร 0935144961 นะคะ ฝากช่อง YouTube Bansang Ayutthaya ประดับยนต์ด้วยนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมหรือว่าใครใช้รถรุ่นไหนอยู่อยากสอบถามอะไรตัวไหนหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรชิ้นไหนก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ฝากช่อง YouTube บ้านสร้างฝากกด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ รอชมคลิปหน้าคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ